ทุกคนเห็นรอยกระไหมคะเห็นรอยกระไหม ซึ่งเมื่อก่อนมันเข้มแบบเข้มมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครติดตามอาจจะรู้เลย นะคะ ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะคะ ดู รอยสิวนะคะ ยังอยู่เนาะ มีบ้างที่การเกิดสิวเพราะว่าเรามาเที่ยวออกต่างจังหวัดนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นี่นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ดูรอยกระ นี่คือกระกรรมพันธุ์ที่เป็นมาตั้งแต่เด็กๆแต่เคยไปเลเซอร์ใดๆต่างๆ ก็ไม่จางนะ ไม่จางแต่เนี่ยพอเรากินคู่เนี้ยเนี่ยอันนี้คือเราอยากจะมาถ้าทุกคนเห็นเนี่ยเราอะพูดมาจะ4-5 เดือนแล้วในกินมาเดือนเลยคู่นี้ฝ้ากระจางเลยค่ะขนาดของเราอะเป็นกระกรรมพันธุ์ยังจางลงได้เลย ดังนั้นถ้ากระใครเกิดจากกระแดดหรือว่าหน้าพังจากการใช้อะไรแต่ว่าน่าจะเอาอยู่ลองซื้อไปทานดูนะคะ แต่ถ้าเรื่องผิวใสเนี่ยส่วนมากเลยนะเซตแรกเนี่ยก็เริ่มรู้เรื่องกันแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเซตแรกยังรู้สึกเฉยๆสำหรับบางคนนะคะ อาจจะต้องต่อเนื่องนิดนึงเพราะว่าบางที ร่างกายเราดูดซึมไม่ดีนำไปใช้ได้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาปรับตัวนิดนึงแต่ส่วนใหญ่นะคะเซตแรกจะรู้